ตัวนี้นะครับใหม่ไม่ใหม่ดูครับเบาะคอนยักเดิมทีจะอยู่ในสีขาวนะครับณตอนนี้มาอยู่ในสีดำเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับพบกับเบคอีกแล้วนะครับเช่นเคยจากฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับอีกหนึ่งหล่ออีกหนึ่งคัน จะพามาดูนะครับเอเวอเรสต์ขับ4นะครับไทเทเนียมพัทนะครับตัวนี้ถือว่าใหม่ที่สุดแล้วสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยเป็นเบาะคอนยักด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับชุดแต่งคันนี้ อย่างแรกนะครับที่เห็นเลย โหดจัดคันนี้ ไฟหน้ามาแต่งนะครับเต็มระบบครับคันนี้ เลี้ยวทีกระพริบกระพือทั้งคืนคันนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับยอดนิยมอยู่แล้ว อย่างที่เห็นเลยครับชุดแต่งวิกเตอร์ พร้อมกับเว้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด6จุดนะครับแล้วก็ทั่วไปนะครับกระจังหน้ามาแต่งตัวนี้ก็ยอดนิยมอยู่แล้วผมไม่ต้องพูดอะไรมากตัวนี้อักษรอะคริลิกนะครับตรงฝากระโปรงเบรกเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เป็นสีดำตัดกับตัวรถเลยต่อมานะครับด้านข้างของตัวรถนะครับ สุดยอดแห่งความเท่ ตัดเข้ากับไฟมาแต่งเลยตัวนี้ตาแดง หล่อจริงๆครับคันนี้ไทเทเนียมพันนะครับอย่างที่เรารู้นะครับรอบคันเนี่ยจะเป็นตัดด้วยโครเมียมแต่ว่าเบก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มหรือว่ากระจก ตัวข้อมือจับทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย แล้วก็อย่างที่บอกเลย ตัวนี้นะครับใหม่ไม่ใหม่ดูครับเบาะคอนยักเดิมทีจะอยู่ในสีขาวนะครับณตอนนี้มาอยู่ในสีดำเรียบร้อยแล้ว นี่ตากล้องโชว์วันผลิตหน่อย นี่รถใหม่จัดเลยนะครับวันผลิตนะครับรถปี 2021 เดือนที่ 3 นะครับวันที่ 3 ผลิตตอน 8:04:48 วินาทีครับ หล่อไหมล่ะครับ ต่อมานะครับ อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยตัวนี้ยอดนิยมมากนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับ มาพร้อมกับคาดท้ายที่มีไฟเหมือนกันนะครับไฟตัดหมอกล่างตรงนี้เปลี่ยนเป็น LED ด้วยเดี๋ยวจะลองไปเหยียบให้ดูว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้าง เท่ไหมล่ะครับ แบบนี้ทั้งไฟหน้ามาแต่งทั้งไฟท้ายนะครับ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่หมดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ รับประกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนออกรถกับผมนะครับ จากฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์นะครับ ขอบคุณมากครับ